วันนี้จะมาลองพลงให้ฟังครับมีแค่คนขับฟังกันเลยนะครับรู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหนความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไรเมื่อไร่ที่ทำใม้เราสองคนเริ่มวัน หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจหรือในตอนที่เราต้องไกลมันทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณและในตอนนี้ในเวลานี้ล่งลายมันนานเป็นปีที่ดวงดาวที่เป็นเหมือนพยานว่าขอสัญ ว่าจะรักเพียงคุณว่าจะรักแค่คุณว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณก็จะรักแค่คุณอยากจะมีแค่คุณคนเดียว Thank